มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ด ยำบักม่วงครับ นี่ครับอันดับแรกก็ ใส่พริกป่นลงไปครับ สองช้อนครับ พริกป่นแล้วก็ตามไปด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาลแล้วก็ รสดีครับ ผงนัวผงนัว นี่ผงนัวครับตามลงไปนิดหน่อยครับ โอ้บ่หน่อยแล้วพ่อพ่อ ครับตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาใส่ไปเลย แล้วก็ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า ใส่ตอนไว้ด้วยครับเพิ่มความนัวครับ แล้วก็หอมแดงซอยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอ้น้ำลายแตกไปด้วยเลยครับ นี่ครับคนให้เข้ากันครับ อื้อหือช่ำๆเป็นตาแสบครับพี่น้อง คนเลยเด้อพี่น้องเด้อ พาด สีสันครับ นี่คนเข้ากันแล้วก็หน้าตาสิออกมาเป็นจั่งซี้ครับพร้อมรับประทาน แซ่บๆครับ